การมีเพื่อนเยอะๆก็ดีนะ แต่เราทุกคนรู้ดีว่าเพื่อนบางคนก็พิเศษกว่าคนอื่นๆ โชคดีที่เราสามารถดูได้ง่ายๆเลยว่าเพื่อนคนไหนคอย support เราเสมอ โอ้เพื่อนถอยไปเลย โหยมีคนอยู่ที่ประตู pause ก่อน โอ้โหของพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย มันหนักมากยังไงล่ะ เออวันนี้เหนื่อยจริงในนี้ก็ไม่ได้ดูแย่นะ เฮ้ยฉันเอาโค้กมาให้อ่ะ อะไร ไม่ นี่ใครกันน่ะ เฮ้ย ฟังนะ นี่ roommate คนใหม่ของเรา คืองี้เขาเป็นเพื่อนเก่าของฉันน่ะ ฮะพวกนายหน้าตาเหมือนกันด้วย เออฉันจะบอกเขาว่าให้มาค้างได้เฮ้ยดูสินี่ไงฉัน เพื่อนหนังเรื่องนี้ทำฉันหลอนแฮะ เฮ้นี่มันง่ายเกินไปแล้ว เฮ้ ฮ่านายสะดุ้งโหยงเลย พวกนายนี่ขี้ขลาดตาขาวจริงๆ อู้หนังเรื่องนี้หลอนใช่ไหม เฮ้ยป๊อปคอร์นกินเลยก็แล้วกัน ขอบใจสำหรับของกินนะเพื่อน เฮ้หนังเรื่องนี้อย่างฮาเลย ว้าวเดี๋ยวใจเย็นๆนะ ก็ได้ก็ได้ฉันจะใจเย็นไงก็เหอะฉันมีไอเดียเด็ดๆฮะ นายพูดเรื่องอะไรอยู่อะดูรองเท้าเขาสิ โอ้เข้าใจแล้ว ฮะเพื่อนไม่เชือกผูกรองเท้าต่างหาก โอ้ตอนนี้เข้าใจแล้วเดี๋ยวมานะ ทำกลบเกลื่อนให้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยชิว เอ้ยโทษทีภูมิแพ้เอาล่ะได้เวลาแกล้งด้วยเชือกผูกรองเท้าแค่ผูกเข้าด้วยกัน แล้วก็ถอยทับ กลับมาแล้วเพื่อนทำตามแผนเรียบร้อย เยี่ยมตอนนี้เราก็แค่ต้องรอ ดูสิโค้กเขาหมดแล้ว เฮ้ไหนๆก็จะไปแล้วเอามาเผื่อเราด้วยล่ะ พวกนายก็แค่อยากได้ป๊อปคอร์นคืนใช่ไหมล่ะว้าวว้าวเท้าฉันป๊อปคอร์นโอ้ยเออ เฮ้ยล้มแสลงเลยตลกจัง อะไรเนี่ยโอ้ยพวกนายต้องชดใช้เยี่ยมมากรอบนี้เราชนะ เอาละได้เวลากินซีเรียลเออน่าขยะแขยงแมลงสาบเออไม่มันไล่ตามฉัน ไม่ต้องห่วงเพื่อนอยู่นี่แล้ว เออจัดการมันก่อนมันจะหนีไป ได้เวลาใช้ท่า ตุ้ม เข้าเป้าเป๊ะ เย้ทำสำเร็จเจ๋งมาก เจอกันเพื่อน เอ้ยเขาคอยช่วยฉันตลอดเลย ว้าวเกือบไปแล้วเพื่อนดีที่รับทัน นายพึ่งพาฉันได้เสมอแหละ เพื่อน เพื่อน นายเจ๋งที่สุดเลยเพื่อน แล้วเขาก็ขอกล้วย <laughs> โอ้ไม่ จะจามแล้ว เพื่อน ไม่ต้องห่วง ส่งต่อมานี่เลย เออชิวนายพึ่งพาฉันได้เสมอ โอ้ย นั่นเพื่อนซี้ฉันน่ะ เพื่อน โอ้โห รายการนี้สนุกจัง เฮ้ย เหลืออีกอันนึงอ่ะ โอ้ย แต่ตอนนี้ป๊อปคอร์นหมดซะแล้ว เฮ้ยเพื่อน ดูเหมือนนายต้องการนี่นะ เพื่อน เพื่อน อย่าไปเพื่อน นายเจ๋งที่สุดเลยเพื่อน ฉันโชคดีจังที่มีเพื่อนอย่างเขา เอาล่ะ ใครบอกชื่อส่วนนี้ของร่างกายมนุษย์ได้บ้าง จาเรตเธอว่าไง เฮ้อเขาต้องดูทึมต่อหน้าทุกคนแง่เลย จาเรตมาที่หน้ากระดานด้วย นายไม่จำเป็นต้องล้อเขาขนาดนั้นเลยนะ โหย ฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องปอดด้วย ช่วยฉันหน่อย ช่วยด้วย โอ้ย เขาจะหาคำตอบให้ฉัน เดี๋ยวอะไรเนี่ย เขาคุยโทรศัพท์อยู่เหรอ เพื่อน นี่สายสำคัญนะ โอ้ย เขามาช่วยฉันไม่ได้ เฮ้ย เพื่อน ช่วยฉันหน่อย รหัสเพื่อน แน่นอนว่าพึ่งฉันได้แน่ เรื่องฉุกเฉินของเพื่อนต้องใช้พลังมิตรภาพ เอาแล้วนะ ได้เวลาช่วยเพื่อนแล้ว นี่น่าจะโอเค กลับที่แล้วนะ ขอเปลี่ยนอะไรสักหน่อยโอ้ทำทุกอย่างทันเวลาพอดี เฮ้ย นายต้องช่วย ว้าว อะไรกันเนี่ย เพื่อน นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลย เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันสิ เฮ้ย ยังอยู่ไหม เฮ้ย นายทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไรอ่ะ เอ่อ ฮัลโหล ฉันตกใจจริงๆที่ใช้กล้วยได้ด้วยอ่ะ โอ้ไม่นะ เฮ้ย นายมองอะไรอ่ะ โอ้ย เธอน่ารักมากเหมือนนางฟ้าเลย จริงอ่ะ นายชอบเธอเหรอ ก็เออ ใช่ ฉันชอบเธอ อย่ามาล้อกันน่า ดูสิ เธอน่ารักเนอะ ฉันชอบเธอมานานแล้ว เดี๋ยว โอ้ว้าว นี่ perfect เลย ติดเต็มฟันเลย ฟังนี่นะ นายต้องกล้าๆหน่อยแล้วไปคุยกับเธอเลย อะไรนะ ไม่มีทาง หยุดเลย ฟังนี่นะ ต้องเข้าหาเธอแบบนี้ ว้าวเอาล่ะ ฉันว่าน่าจะได้ผลนะ เฮ้ย ขอบใจ เอาล่ะ ฉันทำได้ เฮ้ยเพื่อน เป็นไงมั่ง เออเพื่อน มีอะไรติดฟันนายน่ะ ว้าวเกือบไปแล้ว ขอบใจที่เตือนนะ เอาล่ะ ไปแล้วนะ โอเค กล้ากล้าหน่อย เสียของจริง มันน่าจะฮามากแท้ๆ ดูสิ เขาทำได้ ว้าว มันน่าสนใจจริงๆ แหวะ เลี่ยนอะต้องดื่มอะไรหน่อย เออ ตอนป่วยนี่แย่ที่สุดเลย วัดไข้หน่อยดีกว่า เฮ้ย กลับมาแล้ว เป็นไงบ้าง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ นายไม่สบายเหรอ ฟังนะ เอานี่ไปแทน นายเป็นอะไรอ่ะ เออ ที่นายเจ็บคออาจจะเพราะว่าในนี้อากาศมันแห้งมากอ่ะ เดี๋ยวฉันไปปรับอุณหภูมิหน่อย ดูสิ ได้แล้ว อืม แอปเปิลเนี่ยอร่อยดีนะ ใช่ มันดูน่าอร่อย หยิบให้หน่อยสิ อะไร น้ำเนี่ยเหรอ รีโมทเหรอ เออ ไอเดียดีนี่ หิวน้ำพอดี ไม่ควรจะขาดน้ำนี่นะ อะไรนะเออใครดื่มของแบบนี้กัน ฉันเอาผลไม้พวกนี้ไปเลยนะ โอเค บาย เออ ไปได้สักที เฮ้ย พวก เอาผลไม้หน่อยไหม ตามสบายเลย ไงเพื่อน เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นกับนายอ่ะ ว้าว ตัวร้อนจีเลย นายต้องวัดไข้หน่อยนะ นี่ไม่ใช่เวลากินอมยิ้ม ได้เวลาพบแพทย์แล้ว ก่อนอื่นเลย ผลไม้ มันจะช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของนาย วิตามินซีจะช่วยเพิ่มพลัง เข้าใจไหม โอ้ อีกอย่างหนึ่งนะต้องปรับตัวควบคุมอุณหภูมิด้วย โอเค ดีขึ้นหน่อย คุณมีใครสักคนที่เป็นเพื่อนแท้บ้างไหม บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อยสิ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อคลิปเจ๋งๆแบบนี้อีกนะคะ